ทางด้านนี้ก็ได้กันอีกแล้วนะครับ ก็สลับกันเลยนะครับ ได้กัน เดี๋ยวมาลุ้นเจ้านี้กัน ตอนนี้นำอยู่ ห้าจุดสามห้า นะครับ
ตะกร้อมีเปล่า ใหญ่มีตะกร้อไหม
ฮะ
ตะกร้อมีใช่ไหม
มี
เอามีตีไปเลย
โอ้
ฟังนี้ระวังนี่เลย ไปทีนี้เดี๋ยวก็ไม่ทันเลย ระวังข้างๆนะ
อ้าวโอ้ยนิดเดียวนิดเดียว
เออ เอียงนี้ดิ เออเอียงก้มก้มลงอีกถ้าไม่ก้มอย่างนี้ที่พอมันหัวปั๊บมันจะเข้าได้มันจะออกได้
ลอยยังกู้เลยลอย
มันช่วยที่ช้อนอีกอันดิอันใหญ่นั่นแหละ อันนี้มันปากมันเล็กปากมันนี้แล้วมันเข้ายากไปดิเดี๋ยวอันนี้มันไปก่อน ปากมันเล็ก
มาแล้วมาแล้วมาแล้วเห็นตัวแล้ว ตัวแล้วเอาเอาเข้ามาเข้ามา เข้ามาเข้ามาอ้าวเรียบร้อยโอ้ ดูนะพอพอประมาณครับ
มันลอยอ่ะ
นะฮะตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่บ่อวิธีกู fishing นะครับวันนี้เขามีกิจกรรม นะฮะ ตกปลากันอีกแล้วนะครับนี่เอาตกปลาใหญ่นะครับ แต่ว่า
บ้างแล้ว
นำอยู่ตอนนี้ก็คืออุ้ย นี่ทางด้านทางนี้ทางด้านนี้ก็ได้ ตอนนี้นำอยู่ ห้าจุดสามห้า นะครับ
หกห้ากว่า
เดี๋ยวเรามาดูเจ้านี้กัน
ย้อน
โอ้ ตัวนี้ก็พอใช้ได้อยู่เห็นพอเห็นลางๆขึ้นมาแล้วนะครับ มาแล้วมาแล้ว
ทุกตัวตอนนี้เจ้าสาวหมดเลยนะ
เดี๋ยวดูบรรยากาศบ่อวิธีกูนะตอนนี้ประมาณเก้าโมงครึ่งนะเนี่ย แดดก็ยังไม่ร้อนมากนะครับ นะครับ
วันนั้นดึก ยอด
ส่วนนักสมานักกีฬาจะอยู่โซนทางด้านนี้นะครับ บางคนชอบที่ตรงไหนแบบมันๆก็จะที่ประจำอะไรประมาณนี้
ไฟนี่ เล่นข้างหน้าเดียว
มาแล้วมาถึงแล้ว ใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับตรงเงียบๆหน่อย โอ้นู่นนู่นเห็นตัวแล้ว
สี่จุดสองศูนย์นะครับ เป็นที่สามครับผม
สามตอนนี้นำอยู่ห้าจุดสามห้านะครับที่หนึ่งอยู่ตอนนี้ห้าจุดสามห้านะวินแล้วนี่ครับ
ไหนนั่งเงียบๆบ่อเรามีหัวเชื้อนะครับหัวเชื้อบ่อ
เฮ้ยทำไมมันวิ่งแปลกๆแล้วเนี่ย
ขวดสามห้าสามขวดร้อยนะครับใคร
อ้าวทางนู้นก็ได้มัน
วันนี้วันนี้มาตกปลาแปลกอ่ะ
สนใจ วิ่งมาเอาได้นะครับ
เนี่ย
เล่นปลาบึกใช่ไหม
โอ้นะปากยาวเลยครับ
โอ้สลับกันเลยครับตอนนี้
ไม่รู้นะมันวิ่งแปลกๆแบบเมื่อกี้แล้วเนี่ย
ไอ้ตัวนี้อึดมาก ไม่เข้าสักทีนะครับมามาอึ๊บอึ๊บเฉียดเฉียด นะ เฉียดเฉียดเฉียด
คันนั้นก็ตก
มาแล้วมาแล้วรอบนี้เข้า ปึ๊บเรียบร้อย
เอาไหม
โอ้ยสี่โลอัพ มาน่าจะอยู่ประมาณสี่โลขึ้นนะครับ
ตัวนี้
นะ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ
หน้าหน่อย
สายยังของใหญ่
กูจะเกี่ยวอีกแล้วไอ้เดี๋ยวนี้
ท้ายบ่อแล้วครับเนี่ย อือหือเห็นปลาก็เห็นสวิงเขาแล้ว ไม่สมดุลเลยเนี่ย
เป็นไงเกี่ยวหรืออะไร เต็มอ่ะ แป๊บหนึ่งนะ
เดี๋ยวยืมหมิงต้มก่อน นี่ครับ
ด้านนี้ก็ยังเยอะอยู่เลยครับเนี่ย
หมิงพลอย
มากันเรื่อยๆนะครับตอนนี้ขึ้นปลาเข้า
สายยัง
เข้าดีมากครับวันนี้ สับกันเลยนะครับ ด้านนี้ก็กำลังชั่งปลาอยู่เดี๋ยวดูด้านนี้ก่อน สบายๆครับวันนี้ครับบรรยากาศร้านวิธีกูนะครับเดี๋ยวตอนเย็นเขาก็จะเป็นร้านกระทะร้อนหมูกระทะต่อนะครับ มาแข่งกันตอนเช้าพอ เลิกบานบ่ายสามเขาปิดบ่อก็จะเป็นร้านหมูกระทะตอนสี่โมงเย็นนะครับ สี่โมงเย็นถึงสี่ทุ่มนะครับกระทะร้อนบุฟเฟ่ต์นะฮะเป็นร้านบุฟเฟ่ต์นะครับ กิน อ่า รอเก่าๆกินเต็มที่แล้วใครกินเก่งก็เชิญมาได้เลยนะครับที่นี่นะฮะเท่าไหร่นะ แสนเท่าไหร่ ห้าจุดหนึ่งห้า ที่สองเลยเกือบเกือบ โอ้ยตัวนี้ เดี๋ยวเรามาดูตัวนี้ต่อ
กินเบามากเลยนะ
โอ้ยโอ้ยโหตัวนี้ใหญ่
ย้อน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 อ่า
มาแล้วตัวเบิ่มเลย
เดี๋ยววิ่งไปคืนเขาด้วย
ห้าโลอัพ มาแล้วครับ
โอ้ปุ้มปุ้ยเลย
ดูตัวนี้ครับตอนนี้ ห้ากว่าแล้วสามสองคนนี้ห้ากว่าแล้วครับ มีห้าจุดสามห้า ที่นำมานะครับอันดับหนึ่งตอนนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูเจ้านี้
ใกล้เคียง
ห้าจุดสามห้าและห้าจุดหนึ่งห้า
ห้าจุดห้าศูนย์
อุ้ยห้าจุดห้าศูนย์มาอันดับหนึ่งแล้วครับตอนนี้เจ้านี้ห้าจุดห้าศูนย์มาที่หนึ่งเลยแล้วครับ
อีกหนึ่ง เรื่อยๆน้อยเรื่อย
นะฮะ แล้วที่สองห้าจุดสามห้า
วิ่งอ่ะ
ที่สามห้าจุดหนึ่งห้านะครับ
โอ้
นำมาแล้วครับ
วิ่งไปคืนเขาด้วย
เจ้านี้นำแล้วครับโอ้ นะฮะ
รีบวิ่งจัด
เดี๋ยวก็ ไปรายงานทีมงานหน่อย นะครับว่าโดนแซงแล้วตอนนี้ นะครับ
น้อยเย็นน้อยเรื่อย
เดี๋ยวไปหาทีมงานก่อน อ้าวจานนี้ก็ได้อีกแล้วนะครับสลับกันเลยนะครับโอ้โหได้กัน เข้าดีมากเช้านี้หมานกันทุกคนหมานหมานกัน โอ้นี่ก็เยอะกันมันครับนี่ก็ได้อีกแล้ว
ห้าบาทห้าบาทนะค่าช้อนวันนี้
<laughs> ครับ อ่า
เดี๋ยวปลาปลาปลาปลดตัวเดิมเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
อ่ะตอนนี้โดนนำแล้วห้าจุดห้าศูนย์แล้วนะ น้ำมาที่สองแล้วนะนะ ที่หนึ่งมาห้าจุดห้าศูนย์แล้ว
หลุดยังเนี่ยหลุดแล้ว
โอเคมุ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 
โอ้โห
นี่อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดันกันเดี๋ยวอย่าดันมา
ครับ มันก็ได้กันโห
ข้ามข้ามตัวไงไปทางนู้นเลยเออ
ไปเลย บอกเขาด้วยขวาตัวหนึ่ง ให้มันข้ามเบ็ดก่อน
นี่ถ้ารับจ็อบตัวละห้าบาทนี่ได้ได้วันละหลายบาท
พอฝึกงานหายหน้าหมดอ่ะ เอาตัวห้าบาทห้าบาท
โดนน้ำแล้วนะ นะเดี๋ยวผมมานะเดี๋ยวไปลงคลิปก่อน ว่าอัดมาเยอะละ เดี๋ยวมาดูใหม่ที่แค่รอบเช้านะครับเดี๋ยวเที่ยงเดี๋ยวผมไปทำธุระก่อนเดี๋ยวมาดูใหม่นะครับแค่ตอนเช้านี่ก็มันมากเลยนะเนี่ย สนุกมากเลย
ไม่ได้
นะครับ
มันลอยตามน้ำไป
ไอเลยนะ
เดี๋ยวก่อนกลับดูเจ้านี้อีกหน่อย
ดึงแล้วดึงของพี่แล้ว
โอ้เห็นตัวนะครับเนี่ย
ขนมปังลอยได้นะครับ มีลอยกลางอากาศ
หอมผัดกะเพราหรือเปล่า ใช่ไหม
หอมละกลิ่นมาแล้วแสดงว่าเริ่มหิวแล้ว
กินมาแล้ว กลับไปกินข้าวบ้านก่อนเพิ่งตื่น ตื่นมาปุ๊บก็มาเลย เดี๋ยวก็มาใหม่ โอเคนะครับเพื่อนๆ